ยกไว้นานๆคนไข้จะรู้สึกชา
ชา
เนี่ย ไม่ต้องไปก็ได้ไม่ต้องจับชีพจรก็ได้คนไข้รู้สึกชาแล้วพอปล่อยกลับเขาก็ดีขึ้น
ชาไม่ชาอาจารย์
อืม
ว่าหนูเจ็บ
เจ็บเขารัดหมดเลยด้านหน้า
เข้าห้องผ่าตัด
ทีนี้ pec อันนี้ pec minor เป็นตัวกดต้องยกในท่านี้แต่ถ้าเรายกในท่าขนานจะเป็น pec major แล้วไปกดรัด pec mi อีกทีหนึ่ง
อืม
แยกระหว่าง pec ma กับ pec mi pec mi ต้องท่าชี้นก
ไม่สูง
ไมสูง
เม
ตัวเล็ก
ธรรมดา
เมธรรมดาหรือต่ำ ถ้าต่ำนี้ก็ได้เนี่ย
อ๋อเมนี่ต่ำระดับกลางถึงต่ำ
ต่ำหรือระดับ 90ลงต่ำ เพราะว่ากล้ามเนื้อมันจะตึงในท่านี้แต่ถ้า pec ma มันต้องยกให้สูงแล้วก็ยืด อันนี้ไม่ต้องกลัวเลยขนาด pec ธรรมดายังไป pec ma ไอ้ pec นี้ก็ไม่เหลือเลยเนี่ยเขายกปั๊บเลือดไปไม่ได้แล้ว
อันนี้คือไม่ใช่ไหมสูง
ไม่สูง ปั๊บเห็นไหมเขาจะชาลองนับเวลาช้ายัง
ค่ะ
ไม่
ชาแล้ว
เริ่มแล้วอาจารย์
นิ้วไหน
อะไรวะ
ไปนี่
นี่ไว ไปนิ้วเลยนู่น
อะไรวะ
เห็นไหมนี่เขากดหน้าครับปล่อยพอปล่อยมันจะวูบลงมาเลย
เนี่ยมันเป็นตั้งแต่ตรงนี้ไปแล้วอาจารย์
เห็นไหมนี่เขามาหนักทั้งหน้าทั้ง
มันก็ไม่ค่อยได้นวดมันไป้โดน
โอ ยเขาใช้งานอะไรรู้หรือเปล่าล่ะ
ไม่หนู
Boxing อ่ะ
โธ่ เขาไม่ได้นวดเลยเขาเพิ่งมาเรียนแต่
<laughs>
งานลักษณะของเขา
โอ้โห อาจารย์อันนี้ทำไมคนแน่นเนาะ
ก็นั่นไงปวดหมดที่มาหาอาจารย์นี่มันปวดทั้งตัวถึงมาหาเนี่ย
ใช่อาจารย์นี่ปวด
ปวดหมดเลยบ่าคอไหล่แล้วยิ่งไปโดนวันนั้นโดนซ้อมนวดเท้าอีก2 วันเรียบร้อยน็อก เอาเซล